โอ้ขามันใหญ่เลย เพิ่งเข้ากำนะครับหวานดอกเดียว นี่อันนี้หวานดีครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุขสุขคนครับมื้อนี้ครับพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับผมพามาป่าน้ำหนาวอีกจากมื้อนะครับผมมาเลาะเบิ่งเห็ดเผิงเนาะครับเนาะ บ่รู้ว่าสิหมานบ่พี่น้องครับผม ออกหลายมื้อแล้วครับแล้วก็ฝนตกบ่เซานะครับดินเปียกดินแฉะบ่รู้ว่าเห็ดออกบ่จังใดก็ลองเลาะเบิ่งก่อนนะครับผม อ่ะติดตามรุ่นน้ำกัน โซนที่ผมหานี่ก็โซนนอกๆนะครับผมบ่ได้เข้าไปทางในนะครับผม ทางในขามสะพานไปพุ่นนี่น้ำท่วมนะครับ ผู้ใด ย่างขามได้หรือว่ามอไซค์ขามได้ก็ สิมีเห็ดอยู่นะครับ ข้างในน่าจะออกอยู่ข้างในนะครับหลายเอาเลาะเบิ่งทางนอกดีก่อนครับผม รถผมก็ขามไปบ่ได้ เห็ดผึ่งดอกหนึงครับผม อันนี้เป็นเห็ดผึ่งขมนะครับ ขมบ่หลายดอกขมน้อยนึง แม่นบ่ บ่แม่นอันนี้ อีกดอกหนึงครับผม อืมดอกนี่เน่า เห็ดผึ่งขาขน เห็ดผึ่งแดงครับ มีอยู่นี่สองดอก ยังออกบ่หลาย สองดอกนะครับ โอ้นี่ดอกนะดอกน้อยมัน อีกดอกหนึงครับผม เห็ดผึ่งขมมันนี่ พ่อเห็ดผึ่งแดงครับผม นี่อันนี้หวานดีครับ เห็ดผึ่งแดงค้าม ขานหมักเนานะครับปาดออก อีกดอกใหญ่มัน เห็ดผึ่งเขากำครับ สองดอกงามๆ โอ้งามงาม อีกดอกครับ ผึ้งเข้ากำนะครับหวาน เกิดมานี่อีกดอกครับ สีม่วงนะ เห็ดละโงกครับใต้คุ้มยานี่ สองสามดอก ละโงกแดง ดอกนึง สองดอก โอ้ได้แต่ดอกครับผม เก็บยาก เห็ดผึ้งแดง อันนี้ผมจงไว้สามมือแล้วครับ กำลังใหญ่ ใหญ่ซ่าอยู่ สองดอก ครับ อีกดอกหนึ่งดอกน้อยๆเก็บรถ ดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่ สองดอก อีกดอกหนึ่ง สามมือนะครับ <laughs> จังไง เห็ดผึ้งนกยูงหัวเขียวอันนี้ อันนี้ก็จงไว้นะครับบัวใหญ่เลยพี่น้องครับ นี่เห็ดผึ้งเขากำ สองมือสามมือใหญ่ดอกเดียวครับดอกนั้นเก็บได้อยู่ ดอกนั้นบัวใหญ่ครับ มีอีกนะครับ สองดอก เห็ดผึ้งขาแข็งเห็ดผึ้งขาขนครับนี่ สามดอกคุณต้น สี่ดอกดอกน้อยๆเอารถครับ นี่ นี่อีก สีคือจังใบตองใบไม้นี่ครับผม แนมบ่ค่อยเห็น อีกดอก เห็ดผึ้งขาแข็งเห็ดผึ้งขาขน อีกสองดอกสามดอกนะครับ สีคือจังใบตอง ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับผม โอ้ยเดี๋ยวดอกนึงแม่นบ่ แม่นนะครับ เห็ดปวกครับผม ดอกนึง อู้ดอกเห็ดนี่ เนี่ย สีน้ำตาลคือจังใบไม้ อุ้ยสองสามดอกตัวเนี่ยนี่ นี่ ตอนแรกผมก็เห็นดอกเดียว สามดอกครับผม เห็ดผึ้งแดง อู้ยเกิดดอกเดียว นี่ ใกล้ๆกันนี่เป็นเห็ดผึ้งทหารนะครับ โอ้ขามันใหญ่เลย ครับผม เห็ดผึ้งเขากำอีกดอกหนึ่งครับผม ดอกเดียว นี่ แมนบ่ แมน เขากำครับผม ดอกเดียว อีกดอกหนึ่งนะครับนี่ อุ้ยสีเห็ดพี่น้องเอ้ย ต้องแนมคักๆครับผม นี่ สองแล้วสองอีก ดอกเดียวครับ กำลังแกงแซ่บ ผึ้งแดงครับดอกหนึ่ง ดอกนี้คือพวกมีหมู ดอกเดียวนะครับ เห็ดผึ้งแดงดอกหนึ่งนะครับ แค่ละดอก ข้างต้นไม้นี่ สองดอกนะครับ โอ้ ดอกงามอยู่ครับผม สองดอก คือสีหมานซ้ำนี่แหละพี่น้องครับผมมื้อนี้หายากเติบนะครับเห็ดห่างๆนะครับผมนี่ครับก็พอได้แกงเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมก็สิกลับแล้วครับผม โอ้ยยังขาหลักเลยครับมื้อนี้ อ่ะออกจากป่ามาแล้วครับผม ก็คือสิพอซ้ำนี่นะครับมื้อนี้ย่างจนขาลากนะครับผม
โอ้ย
คนก็หลายเนาะแต่ว่าเห็ดก็บ่ค่อยหลายเนาะครับผมส่วนมากเป็นเห็ดผึ่งเด้อครับเด้อป่าน้ำหนาวนี่ครับเห็ดผึ่ง
คนหลาย
รวมแล้วครับผม หลายชนิดนะครับ อันนี้ของน้องแพงก็ได้เครื่องตากายเครื่องตาอยู่นะครับเนาะของผมก็ได้ซ้ำนี่แล้วครับผม
อืม
พอได้แกงนะครับ
แต่เฮ็ดดอกงามอยู่
อ่ะเห็ดผึ่ง
สวย
เป็นเห็ดผึ่งหวานแกงแซ่บๆนะครับผมมื้อนี้ เอาพอได้อยู่พอได้กินครับผมพอได้เก็บพอได้เลี้ยมอยู่ครับก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมทุกการติดการตามนะครับเนาะเอาไว้คลิปหน้าพามาเก็บไม้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิกลับบ้านก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
อ้าวพอได้แกงอยู่ครับผม หมอใหญ่รวมกันนี่ก็ได้ตาหนึ่งอยู่เนาะ
เจ้า ตายไปแล้ว